ติดดอยคอยเธอ
เอามีข่าวคุณพิธาเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวกลับจากเกาหลีว่าจะชวนมานั่งเล่นกีตาร์ชนิดหนึ่งไม่คุยการเมือง
ร้องเพลงอย่างเดียว
ร้องเพลงอย่างเดียว ดีไหม
ดีค่ะ
ฮะ เตรียมขอเพลงเลย ดีไหม ไม่รู้แกจะสะดวกหรือไม่ประการใดเอามีคุณพิธาสักนิดหนึ่งมีความเคลื่อนไหว คู่ขนานไปกับนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินซึ่งอยู่ญี่ปุ่นคุณพิธาอยู่เกาหลี
เดี๋ยวแอบดูก่อน
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลขึ้นเวทีเสวนาในการประชุม
มามาแล้วใช่ไหมคะ
ความเป็นผู้นำแห่งเอเชียหรือว่า Asian Leadership Conference ที่กรุงโซลเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ ระหว่างเสวนานายพิธาได้ตอบคำถามจากพิธีกรหลายคำถามด้วยกัน
เริ่มด้วยการอธิบายแนวคิดแล้วก็ยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลค่ะที่ทำให้ชนะการเลือกตั้งรวมไปถึงเหตุการณ์ทางการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
อืม
ผลกระทบต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศไทยเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และบทเรียนต่อนักการเมืองและผู้นำรุ่นใหม่ที่เข้าร่วมฟังการเสวนาในวันนี้
อืม แล้วปรากฏว่า
คุณพิธาก็อธิบายถึงการต่อสู้ของประชาชนต่อระบอบอำนาจของชนชั้นนำแล้วก็ผลพวงของระบอบรัฐประหารแล้วก็ดูเหมือนจะพยายามจะย้ำถึงความจริงใจของพรรคก้าวไกลในการที่จะหาฉันทามติใหม่ของสังคมไทยค่ะ
อืม
ก็พูดถึงเรื่องช่องว่างความขัดแย้งต่างๆในสังคมไทยนะคะ
และระบุว่าพรรคก้าวไกล
แล้วก็ย้ำว่า เสนอตัวแล้วก็มองตัวเองเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างความขัดแย้งเหล่านี้หวังให้ผู้มีอำนาจมองถึงความจริงใจค่ะคุณพิธาก็พูดถึงความจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปสถาบันทางการเมืองต่างๆก็ด้วยความหวังที่จะลดโอกาสของความรุนแรง
อืม
และความสูญเสียที่อาจจะ
Also the will of people of Thailand, and that's why
เกิดขึ้น
และ
we got fourteen million votes, or about
นี่คุณผู้ชม
เนี่ยค่ะจริงๆพิธีกร
forty percent of the votes, and also the districts combined to be
ถามด้วยนะคะว่ามองความ เปลี่ยนแปลงอย่างไรในเมื่อกลุ่ม
the largest uh, political party in Thailand so far.
หนึ่ง อยากจะให้เปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วแต่อีกกลุ่ม หนึ่งไม่อยาก
So I made a mistake by saying twelve million.
จะให้เปลี่ยนแปลง
อืม
It's actually fourteen million.
คุณพิธาก็เลย บอกว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีจังหวะค่ะ
It's fourteen million, yes.
ทั้งช้าทั้งเร็วเหมือน
Well, you know, that four C, the framework that you
ทำนองดนตรีนั่น แหละ
อืม
just uh,
บางอย่างที่สำคัญก็อาจจะ ต้องเปลี่ยนแปลง
laid out,
ก่อนบางอย่างที่ต้อง
I mean, it,
ใช้ความรอบคอบใช้เวลาก็
you know, I, I think
อาจจะใช้เวลานานกว่า
there's gotta be a bit more than that, because that
อืม
ก็ดำเนินการอย่างค่อย
four C framework is
เป็นค่อยไปให้ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วม
kind of campaign method methodology that
ต่ออนาคตของ ประเทศอย่างแท้จริง
อืม
probably everyone wants to use Yes.
คุณพิธาก็เน้นย้ำถึงความฝันของคน
throughout the world, right? I mean, we have our own campaign.
ไทยนะคะ พอ พิธีกรถามว่ามองอนาคตประเทศไทยอย่างไร
We try to be very scientific, methodical, and we try to go through the, uh,
คุณพิธาบอกความฝัน คนไทยเรียบง่าย
the so-called playbook.
ก็คือการอยากเห็นครอบครัวคนไทย
Mm.
ที่มีชีวิตที่
But the result that you have,
ดีปากท้องที่ดี
the, the
ทำงานแล้วก็เลี้ยง ครอบครัวได้
we saw through your campaign, I think there's gotta be more
คนรุ่นใหม่ต้องมองเห็นอนาคตของตัวเองด้วย
to it. I mean, so for example, it leads to my
แต่ ความฝันเหล่านี้มันจะ เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าการเมืองไทยยังไม่ดี
next question. Mm-hmm.
อ่ะ
So, you know, the Economist, uh, there's a, a democ- democracy index.
ใส่ซับไม่ทัน
Yes, by the publication, The Economist.
Last year, exactly. In fact, uh, they mentioned a lot about your campaign in that, uh, result as well.
Oh, yes. Yes, I know about it.
It says The outsized political influence of the military in Pakistan and Thailand means that elections are far from being free, fair, or
นั่น พอเห็นภาพ อ่ะเดี๋ยวเราต้องฟังตอบสักคำถาม
competitive.
หนึ่ง
That was the word that I saw there. Uh-huh. So it goes, the forces that you brought in is, is, is how you run the campaign.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But although you've said a little bit more,
Mm-hmm.
there's gotta be more, more than that. We, we run the campaign.
Mm-hmm.
We, we are politicians.
Mm-hmm.
There's always uh, people's needs and their desire always
Mm-hmm. Mm-hmm.
uh, reflected in the campaign.
Right.
What other message did you have
I see.
throughout the campaign that really moved the people's mind?
I see. So I think there's two parts to his question. So what kind of policies or what kind of communication message that I use uh, to win, you know? And the second part was about the democracy index and the outsized military in influence from the Economist. So I'm gonna structure my answer to, to order of your question. Uh, so we campaign on uh, very simple message that if Thailand wants to move forward, it has to go through three Ds. First is to demilitarize, second is to demonopolize, and third is to decentralize. Demilitarize meaning that defense is still important, but one, we, we have to make sure that the military is professional and that it protects Thailand from external threat, but never mingle with the internal affairs of the country. We have to be a civilian government. This might draw some parallel with the Korean example in nineteen eighty-seven, one year before the Olympics in nineteen ninety-three, between, you know, before two, uh, two Kims, right, the presidents. So the South Korean people might understand what I'm trying to, t- to talk about. Second part is to demonopolize, of course, you know, trying to make sure that the S M Es have a fighting chance and people have the right to work. And third, decentralize to make sure that Bangkok is not Thailand and Thailand is not Bangkok. Those of you who have traveled will have to understand what I'm trying to say when you travel extensively throughout the country in terms of governance, in terms of budget, in terms of, uh, urbanization, for example. So that was very simple. You know, I want to make sure that Thailand is, uh, competitive. I want to grow economy while reducing inequality. And we can do that by three Ds.
อ่ะนั่น
And that's uh, the, the major contribution of
บางช่วง บางตอนก็แล้วกันใส่ซับไม่ทัน เดี๋ยวท่านผู้ชมจะต่อว่าว่าฟังอะไร
explaining of what, what, what we're, uh, trying to do.
เพราะ อ่าก็เดี๋ยวไปสื่อสารกันไว้นำเสนอ
Now, the Economist Index,
ค่ะ
อ่ะ
we probably need to
ต้องคู่ ขนานกับคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งไปในงานนิเคอิฟอรัมเอเชียที่ญี่ปุ่นท่านผู้ชมแต่เมื่อวานนี้เป็นวาระของการพบปะกับผู้บริหารถึงห้ากลุ่มบริษัททั้งหลายเริ่มตั้งแต่มิตซุยซึ่งประกอบธุรกิจด้านพลังงานทรัพยากรแร่และโลหะเหล็กในวันเวลาที่ต้องลุ้นคำวินิจฉัยเบื้องต้นศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็รับแล้วไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
talk a bit about the background.
ทั้งนี้ทั้งนั้น กลุ่มที่หนึ่งมิตซุย ซึ่งน้ำตรีระบุว่ารัฐบาลกำลังเร่งทำรายละเอียดปรับปรุงแผนพลังงานแห่งชาติให้สอดคล้องกับแนวโน้มการใช้พลังงานของโลก อำนวยความสะดวกให้ผู้สนใจลงทุนในประเทศไทย ร่วมศึกษาความเป็นไปได้ที่จะใช้ประเทศไทย
เป็นฐานผลิตบรรจุภัณฑรักษ์โลก แล้วก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมอาหารหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
จากนั้นหารือกับผู้บริหารบริษัทอายิโนโมโตะ
ผู้ผลิตเครื่องปรุงรสอาหารและอาหารแช่แข็งรวมถึงผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
คือบางคนไปคิดว่าอาจิโนโมโตะนี่เป็นผงชูรสอย่างเดียวนี่ไม่ใช่นะ
เขามีอาหารแช่แข็งเขามีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ
เยอะมาก อ่าแล้วถัดมา
เป็นผู้บริหารบริษัท Sony Group Corporation ค่ะ ผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของโลก
อ่าผมไล่อย่างนี้ก่อน หารือกับอายิโนโมโตะเนี่ยคุณเศรษฐาบอกว่าอายิโนโมโตะอนาคตจะขยายโรงงานอีกกว่าสิบกว่าโครงการในประเทศไทยมูลค่าประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้าน ถัดมากลุ่มที่สามเป็น Sony Group Corporation
ก็ได้เชื้อเชิญให้เขามาตั้งสาขาภูมิภาคที่ประเทศไทยค่ะ
นี่ แล้วก็ตอกย้ำเรื่อง เอฟ ที เอ ไทยยุโรป รัฐบาลกำลังจะลงนามนี่บอกกับเขาไว้ก่อน
แล้วก็เชิญโซนี่มาจัดทัวร์นาเมนต์ e-sports ที่ไทยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ festival ด้วย
สี่กับห้าเนี่ยเป็นผู้บริหารธนาคารหรือสถาบันการเงินน้องไบรท์นั่นก็คือ เอ็ม ยู เอฟ จี และ SoftBank
เป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะ
แล้วก็มีบริษัทในเด็กถ้าอ่านผิดขออภัยนะในเด็กคอร์ปอเรชั่น
Corporation เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สำหรับยานยนต์และเครื่องใช้ในครัวเรือนค่ะ
ซึ่งในประเด็นเกี่ยวกับกรณีสถาบันการเงินก็ว่าไป กรณีของนายเด็กเนี่ยเป็นบริษัทที่ลงทุนในจีน
อยากจะให้เขาย้ายฐานการผลิตมาที่ไทยค่ะ
เขาอยากย้ายด้วยคุณเศรษฐาบอกอย่างนั้นเหรอ
เออเพราะว่าเชื่อว่าไทยเนี่ยมีการส่งเสริมการลงทุนที่แข็งแกร่ง มีบุคลากรที่เข้มแข็ง มีความรู้ความสามารถและเหนือสิ่งอื่นใดคือเราเป็นกลาง
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีความต้องการเรื่องการเข้ามาทำสตาร์ทอัพอยากจะให้ประเทศไทยเป็นฐานปลุกปั้นให้แข็งแกร่งขึ้นมาอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนายกรัฐมนตรียังบอกกับนักข่าวเมื่อวานนี้ระหว่างให้สัมภาษณ์ว่านี่ในวงก็ได้หารือกับท่านอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียระหว่างร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำผู้นำที่ร่วมนิเคอิฟอรัม Future of Asia โดยมีการพูดคุยกันกับนายกมาเลเซียอย่างไม่เป็นทางการเดี๋ยวจะได้คุยกันต่อแล้วชวนเข้ามาลงพื้นที่ภาคใต้สามจังหวัดด้วยกันเนี่ย
หลังจากที่เกิดเหตุความไม่สงบในหลายจุดและทำให้อสเสียชีวิตนะคะ
อืม
ก็จะได้ถือโอกาสถามนายกมาเลเซียเลยว่าว่างแล้วก็เห็นสมควรหรือไม่ที่ผู้นำสองประเทศจะลงพื้นที่พร้อมกันจะได้แน่นแฟ้นมากขึ้น
อ่ะนี่ท่านผู้ชมภารกิจแน่นเลยนะคุณเศรษฐาทวีสินอยู่ที่ญี่ปุ่นและถ้าว่าไปแล้วเนี่ยกลับมา ระหว่างนี้เนี่ยคุณเศรษฐา จะไม่ได้เดินทางต่างประเทศอีกเลยยาวไปกระทั่งถึงไตรมาสสามนู่นน่ะ
ใช่ค่ะ ไตรมาสสามขึ้นไตรมาสสี่ถึงจะไปอินเดีย แอฟริกา
เพราะว่าระหีว่างนี้จะกลับมาส่วนใหญ่
ตุรก
จะไปโครงการพระโครงการที่เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ
พระราชดำริค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาส เจ็ดสิบสอง พรรษายี่สิบแปด
ค่ะ
กรกฎาคม ก็จะไม่ได้ไปต่างประเทศยาวเลย ต่อเนื่องไปโน่นอีกทีนึงน่ะไตรมาสสามเลย อ่ะ